สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำรถตักล้อยางนะคะ จะเป็น MITSUBISHI รุ่น WS สองร้อย เอ นะคะ เป็นเอวอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์มิตซูนะคะ สามารถเข้ามา test สินค้านะคะ ได้ที่ร้าน MPV นะคะ จะอยู่แถวถนนลาดหวายนะคะ เป็นแถวเคหะบางพลีสมุทรปราการนะคะ สามารถขอ location เพิ่มเติมได้เลย สนใจค่ะ ก็โทรติดต่อสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ อ่ะ ให้ดูสภาพกันใกล้ๆนะคะ อันนี้ บุ้งกี๋ของเขานะคะ จะตักอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า คิวนะคะ แล้วแต่ตักของเบาของหนักเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ